นี่คือไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาด
คุณไม่ต้องออกไปไหน มีสวนน้ำที่โรงแรมอยู่แล้วอยู่แล้ว
มันครบอะที่นี่มันครบจริงๆพ่อมาน้ำว่าดี
อยู่ที่ไหนเซ็นทรัลไงคุณ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ห้องก่อน เป็นห้องแบบ Family ห้อง Family ที่มี bunk bed ด้วย ที่นี่คนมาเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็บอกว่าประมาณสัก 80-90% แต่ว่าถ้าเป็นวันธรรมดาก็อาจจะประมาณครึ่งหนึ่งซึ่งถือว่าเยอะมากในช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าใช้โปรโมชั่นนะให้มันคุ้มค่า เราไปงานไทยเที่ยวไทยมามันก็จะได้โปรโมชั่นแบบพิเศษพิเศษ 3,000 กว่าบาท ซึ่ง ไม่เคยเจอที่นี่แต่ได้
มันพิเศษตรงที่ว่าเด็กๆกับเวลาเขามาที่นี่ใช่ไหมครับเขาก็จะมาเล่นสวนน้ำกันสวนน้ำนี้พิเศษมากๆเพราะมันมีสวนน้ำอยู่ในโรงแรมครับพี่
ไม่เคยพาลูกมาเที่ยวหรอคะ
เคยมาแล้วแต่จำไม่ได้
เดี๋ยวไปดูกันห้องของเรา 11 40
มันก็ไปได้นี่
อยู่นู่นเลยวิ่งไปทำไมเนี่ย นี่กุญแจอยู่นี่วิ่งไปยืนรอหน้าห้อง
ก็
เอาเตียงหายไปไหนหมดอ่ะเตียงหายไปไหนหมดอ่ะ
โอ้โห ชอบ นี่ก็เป็นห้องที่มันติดต่อกับห้องนอนแล้วก็ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวลูกมีความสุขแบบนี้แล้ว พ่อแม่อย่างเราก็มีความสุขครับ ห้องของเราอยู่ห้องริมสุดริมทะเลก็จะใหญ่สุดเลย มา ตอนนี้อยู่โซน living room นะครับเข้ามาปุ๊บก็จะ living room ก่อนเข้า bunk bed นะฮะเนื่องจากว่าของเราเป็นคลับมิราจนะครับก็เดี๋ยวก็จะมีอาหารแบบนี้นั่งกินกันสบายกันทั้งวัน
เดี๋ยวเขามีเก้าอี้ให้นั่งทำไมคุณนั่งพื้นเนี่ย
เหมือนบ้านเหมือนบ้าน
คุณกินไม่ได้นะคะ
อันนี้ถั่วกินได้ครับ
มังกรงก็อันนี้คืออะไรอ่ะ เป็นแต่เป็นแทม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  ต้องเดินปะต้องเดินปะ
และแน่นอนสำหรับครอบครัวใหญ่อย่างเรานะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องของพ่อแม่ลูกนะครับ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นห้องของตายาย ซึ่งเป็น connecting room ใครที่มีครอบครัวใหญ่ๆ ก็สามารถที่จะนอนแบบ connecting room ได้นะฮะก็จะเปิดนี่ครับ ก็ทะลุไปอีกด้านหนึ่งเป็น connecting
หูแตก
อันนี้ก็จะเป็น
คุณยายนอนเป็นปลาพยูนเลยนะคะ
สบายเลยทีเดียว อันนี้เป็น Deluxe นะครับ เป็น Ocean Wing ก็จะทำให้เข้ามาแล้วก็มี bedroom แล้วก็สุดท้ายก็ออกไปที่
ขอบอกเลยครับ แต่
หน้าชายหาดได้เช่นเดียวกัน
ทีนี้อุ้ยขอคำถามหนึ่ง
ครับผม
ทำไมระเบียงห้องนี้มันเยอะกว่าห้องอื่น
ก็มันนี่อีกห้องหนึ่งอันนู้นอีกห้องหนึ่งไง มันเป็น connecting room อ่ะ
อ้าวจริงเหรอ
เนี่ยครับไปล้างกัน นะครับมีจูซเต็มเลย
โอ้ยโอ้ย
มีขนม มีสไลเดอร์ เรามาเพื่อกิน
Enjoy eating มากเลย กินอย่างมีความสุขในห้องคลับนี่เขาจัดวันละ5 มื้อ
5รอบค่ะ เปิดตั้งแต่7โมงเช้าถึง4ทุ่มค่ะ
7 โมงเช้าคือมาทานข้าวที่นี่ได้
ค่ะได้ค่ะ
นั่นคือรอบแรก
ใช่ค่ะแล้วก็
แล้วก็รอบ 2คือ
จะเป็น11โมงครึ่งถึงบ่าย2
อ๋อ ก็ประมาณเที่ยง
จะเป็นรอบ midday soup ค่ะ
day soup นะครับรอบ 3
ใช่ค่ะ รอบสามเป็น afternoon tea ตั้งแต่บ่าย3โมงถึง4โมงครึ่งค่ะ จะเป็นเค้กชากาแฟคุกกี้ค่ะ
อ๋อ กาแฟ
afternoon tea อะค่ะรอบที่สี่ตั้งแต่5โมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่งก็จะมีพวกเบียร์ไวน์แอลกอฮอล์ drink อะค่ะ สั่ง unlimit ได้ถึงทุ่ม
ดื่มได้เลย
ใช่ค่ะ
free of charge เพราะว่าจ่ายไปเรียบร้อยแล้วว้าว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็รอบสุดท้ายรอบดึก
รอบจะเป็นเหมือน pre-dinner รอลูกค้าทานดินเนอร์ด้านล่าง
อ่าฮะ
ก็คือเราจะเป็นพวกมัชเมลโล่สดคุกกี้ hot chocolate ค่ะชากาแฟก่อนนอนนะคะ
โอเค ขอบคุณนะครับ Super Monkey โอ้ <laughs> มาถึงที่นี่แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอ General Manager นิดหนึ่ง GM เขามา welcome สวัสดีครับ นี่คือการต้อนรับที่อบอุ่นนะครับที่เซ็นทรา มิราจที่นี่นะครับ ซึ่งก็ทำให้เรามาแล้วรู้สึกมีความสุขในทุกๆ ครั้งเลย วันนี้จะพาไปชมสวนน้ำที่ใครมาที่นี่ นี่คือไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดมาที่นี่ครบอยู่ในที่เดียว เพราะเนื่องจากสวนน้ำที่นี่ก็ดีมาก ชายหาดก็เป็นธรรมชาติเป็นส่วนตัวส่วนตัวนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ ที่ห้องเด็กๆ สามารถเล่นได้ด้วย สุดยอดครับ เดี๋ยวจะพาไปชายหาดก่อน เพราะว่าชายหาดเนี่ยมันจริงๆ ไม่ใช่ชายหาดส่วนตัวนะครับ ทุกคนสามารถ access เข้ามาหรือว่าเข้ามาได้ พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ด้านหน้าในโรงแรมก็จะเข้าสู่ชายหาดนี้ได้ง่ายกว่า
เราข้างละ 3เส้นก็ได้
1,000นะ
ถ้าข้างละ3เส้น6เส้นหนูคิด500 บาท
อ๋อ6 เส้น500
ใช่ ใช่
โอ้เอาแค่3เส้นก็พอ
เฮ้ย
เรามาขนาดนี้แล้วเราต้องทำทุกอย่างที่ทำได้
โอ้โห ตอนนี้ย่ำทรายแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
นุ่มมันไม่มี trash อะมันไม่มีขยะ
ไม่มีขยะ มันมีกาบหอยมีอะไรบาดเท้าไหม
ไม่มี
ถ้าพูดถึงทรายที่นี่ทรายค่อนข้างละเอียดเลยถึงแม้ว่าจะเป็นสีน้ำตาลนะครับแต่ว่าเหยียบไปแล้วมันนุ่มมีบริการเจ็ตสกีมีบริการนี่ครับ banana boat ถ้าใครอยากจะเล่นก็สามารถเล่นตรงนี้ได้นี่จะเริ่มเข้าสู่พื้นที่ที่ธรรมชาติจริงๆแล้วคือมีกรวดมีหินบ้างเล็กน้อยซึ่งก็เป็นธรรมชาติของทะเลนะครับแต่ว่าโซนด้านบนเนี่ยก็ทรายเขาน่าจะร่อนมาแล้วเอามาวางไว้ในพื้นที่นี้ก็ทำให้มันมีความนุ่มเท้าเวลาลงมาสัมผัสนะมองย้อนกลับไปนี่ครับจะเห็นเลยว่าที่นี่เขาให้ ความสำคัญกับ ต้นไม้มากๆเนาะจะเห็นพื้นที่ที่มีต้นไม้เนี่ยเยอะมากจริงๆนี่แหละด้านหน้าหาดของโรงแรมนะครับ เข้ามาแล้วจะเห็นเลยว่าเวลาที่ทุกคนกำลังนอนพักผ่อนอยู่แล้วก็ตื่นเช้ามาอย่างเช่นเมื่อเช้าเราเห็นบรรยากาศที่มีท้องทะเลและหาดทรายอยู่ด้านหน้าแค่นี้ก็มีความสุข สุขใจจริงๆ นี่ถักกี่อันอะ
6
น้อยไปเปล่าป้าว่าถักข้างละ30อะ
5,000
ทั้งหัวเท่าไหร่ครับ
ทั้งหัว2,500ค่ะ
เห็นไหมถูกกว่าเหมาทั้งหัวหมายถึงว่าทั้งหลายๆหัวได้ไหมทั้งหลายๆหัวได้ไหม
เพราะว่าเหมา
อ๋อนี่เขาถักกับเส้นผมเราอ๋อ นี่นี่นี่เฮ้ยนี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่
นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะตัดปลายเพื่อให้ความยาวเท่าผมจริงแล้วก็จบแล้วค่ะ
เอาลงมาแล้วเหรอ ใครที่เดินทางมาที่นี่นะครับจะเห็นบรรยากาศความเป็นธรรมชาติแบบนี้นะฮะเขาปลูกต้นไม้ไว้เต็มพื้นที่เลยแล้วก็ในสวนน้ำเนี่ยก็จะรอบไปด้วยต้นไม้ต่างๆนะครับซึ่งทำให้เกิดความร่มเย็นคือเวลาเราไปสวนน้ำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะแดดร้อนแล้วก็ทำให้แดดมาส่องในพื้นน้ำได้ตลอดเวลาแต่ว่าที่นี่เนี่ยดูฮะร่องน้ำที่เราสามารถขึ้นมาเล่นได้ทำลานเป็นน้ำตกแบบนี้นี่ฮะจะมีต้นไม้ทำให้การเล่นน้ำที่นี่นะครับไม่ว่าจะเล่นตอนกลางวันเล่นตอนบ่ายเล่นตอนเย็นเล่นตอนเช้าก็จะอยู่ภายใต้ร่มเงาอยู่ตลอดเวลานี่คือความพิเศษของที่นี่นะครับเซนทรานะครับและที่นี่เขาล้อเลียนธรรมชาตินะครับดูฮะนี่ฮะ กระโดดกันใหญ่เลยนี่เป็นสะพานเชือก
นี่ครับดูล่องแก่งนะครับ
อ๋อเป็นแอ่งน้ำนะครับซึ่งมันจะเป็นน้ำตกลงมาเวลาเราเล่นน้ำวนด้านล่างนะครับมันก็จะผ่านตรงโซนน้ำตกด้วยใครที่มาพักผ่อนที่โรงแรมแล้วสามารถที่จะเติมเต็มช่วงเวลาแห่งความสุขได้ที่นี่ก็เป็นช้อยส์ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมว่า
ที่สุด ในโลก
ดีที่สุดในโลก
ใช่ครับพี่คุณไม่ต้องออกไปไหนมีสวนน้ำที่โรงแรมอยู่แล้วอยู่แล้ว
โอ้โห เน้นย้ำเน้นย้ำด้านล่างนี้เป็นน้ำวนรอบเลยนะครับ สามารถวนได้รอบพื้นที่เลย โอ้โห ด้านนี้สวยงามมากครับนี่ครับ ซึ่งก็มีบรรดาสิงสาราสัตว์ต่างๆนะครับทำให้เรารู้ว่าเอ้ยเนี่ยเข้าสู่ส่วนของความเป็นธรรมชาติอย่างเต็มรูปแบบ แล้วก็คนก็มักจะมาถ่ายรูปที่สะพานแห่งนี้ด้วย ตอนนี้อยากลงเล่นน้ำแล้ว ไปดูสระว่ายน้ำใหญ่ก่อน อันนี้เป็นสระว่ายน้ำด้านที่เราเห็นเมื่อกี้เป็นสวนน้ำนะครับ มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความเรียบร้อยด้วยเด็กกระโดดลงมา <laughs> ผมไม่เคยเห็นสวนน้ำที่ไหน หรือว่าสระว่ายน้ำที่ไหนที่เราสามารถกระโดดแบบนี้ได้ระดับความลึก3.80 เมตรนะฮะทำให้เวลาโดดลงไปเนี่ยก็มีความปลอดภัยในการกระโดดนะฮะ อลังการจริงๆนะฮะนี่ฮะเป็นหาดทรายเดี๋ยวขอเข้ามาดูก่อนเด็กเล็กส่วนใหญ่ก็จะมาเล่นโซนนี้กัน ซึ่งมีความลึกประมาณแค่ 40 เซนติเมตรนะครับทำให้มีความปลอดภัย 10-15 ก็จะมาเล่นลงโซนมีสไลเดอร์ แต่ว่าโซนที่เป็นไฮไลท์เลยคือโซนนี้ครับสำหรับเด็กเล็ก ๆ นะครับ นี่ฮะโอ้โห และเดี๋ยวมีถังน้ำขนาดใหญ่ด้านบน ก็จะเทลงมา splash splash ความสุขก็จะเกิดขึ้นภายใต้พื้นที่แห่งนี้ครับ นี่คือสไลเดอร์ที่ผมว่านะครับ เป็นสไลเดอร์สำหรับเด็กเล็กนะครับ เล่นได้ตั้งแต่อายุ 10 ขวบลงมานะครับ สบายๆเลย ด้านนู้นครับเห็นไหมฮะ นั่นครับสไลเดอร์ใหญ่นะครับ มีเด็กเล็กก็เล่นได้ ให้ใช้ห่วงยางหรือว่าให้ผู้ใหญ่ลงมาด้วย มีอีกโซนหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ เวลาเราว่ายน้ำบนที่นี่เนี่ยจะเป็นโซนที่คนมักจะไม่ค่อยพลุกพล่าน สบายๆเขาเรียกว่าเป็นโดมเป็นโดมนี่ครับ แล้วก็สามารถมาจับจองพื้นที่ได้เหมือนเป็น private pool เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นพื้นที่เล็กๆ ที่ถูกซ่อนอยู่ด้านริมซ้ายนะครับนี่คือที่พ่นของน้ำนะครับพอเข้ามาแล้วก็สามารถนวดบริเวณหลังของเราได้ครับ แล้วก็จะมีอย่างเงี้ยอยู่ทั้งหมด 3-4 โซนด้วยกันนี่2นี่ก็เป็นพื้นที่ที่ใหญ่หน่อยครับเป็นจากุซี่ใหญ่หน่อย แล้วก็นี่ครับจะมีสามารถพ่นน้ำเข้ามาแล้วเราก็เล่นในพื้นที่เล็กๆของเราเหมือนเป็นสระส่วนตัวมันครบอะที่นี่มันครบจริง ๆ เพราะฉะนั้นใครที่มีครอบครัว อยากจะพามาให้มีความสุข อยากจะพามาให้ทั้งพ่อแม่อย่างเราก็มีความสุขด้วย แล้วก็ลูกก็มีความสุขไปด้วย คุ้มค่าจริงๆ ลองดูนะครับนี่เป็นทางเลือกที่พ่อมาน้ำว่าดี พอจะขึ้นไปโดดเหรอหัวป่ะ <laughs> ว้าว
เจ็บหลังไหม
<laughs> อ๋อแล้วที่นี่เขามีบริการนี่ฮะเวลาเราลงมานะครับไม่ต้องเตรียมผ้ามาเองครับถ้าพักผ่อนที่นี่ก็สามารถมารับผ้าได้
มีบัตรไหมมีบัตรมาไหม
นี่ครับบัตรนี่ครับ ATM เหรอ
ไม่ใช่แล้ว
นี่บัตรนี้ครับ Pool Towel Card นะครับเอาขึ้นไปห้องนอนได้นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของห้องอาหารนะครับโค้ชนะฮะโค้ช Beach Club and Bistro นะครับนั่งเวลาเด็กๆเขา
มีอะไรกินครับ มีอะไรกินกิน
เดี๋ยวเมื่อกี้กินอะไรมาครับ
ทุกอย่างอะ
ก็ไอ้นี่พอเด็กๆเล่นน้ำกันผู้ใหญ่อย่างเราก็นั่งกินข้าวนั่งกิน snack ไปดื่มเครื่องดื่มดื่มค็อกเทลอะไรต่างๆนี่ก็ เดี๋ยวเจอกัน
มาแล้วมาแล้ว ดึงพอไปนะคุณแม่พาไปนะ
ผลักเข้าไปแล้วแหละเขาเอาห่วงยางมาชนหัวมามีอยู่เนี่ย
อันนี้เราเข้ามาสู่พื้นที่ลึกลับซับซ้อนนะครับ เป็น private ใช่เป็น
มันคล้ายๆแม่น้ำเจ้าพระยาที่บ้านเราเลย
<laughs> นี่ก็เป็นโซนแบบว่าส่วนตัวนะใครที่ชอบบรรยากาศความสงบร่มรื่นหน่อยตอนนี้ก็มี จากุซซี่อยู่ตรงนี้นะครับเต็มพื้นที่เลยนะครับ สบาย นี่รออะไรครับผม
รอน้ำข้างบนครับพี่
เอาละครับตอนนี้เรามาถึง Kids Club นะครับซึ่งก็เป็นลานกิจกรรมของเด็กนะฮะซึ่งมีอยู่2โซนด้วยกันตอนนี้เราอยู่ในโซนเด็กโตนะครับเพราะว่าลูกๆโตกันแล้วนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูโซนเด็กเล็กอีกทีหนึ่งเด็กโตมันจะมีกิจกรรมที่เราไม่ต้องพาลูกๆไปห้างเพราะเนื่องจากว่าที่นี่มันครบนะครับนี่ฮะกิจกรรมพวกเกมตู้หยอดเหรียญนะครับนี่โอ้โหเล่นกันใหญ่เลยนะครับนี่ขับรถโอ้ มีเกมเต้นด้วยนะครับเป็น Family Time นะครับถ้าเรามาเล่นกับลูกๆก็สามารถเล่นพร้อมกับเขาได้เป็นวิดีโอเกมก็มีนะครับ ครบจบในที่เดียว ส่วนนี้เป็น Kids Club สำหรับเด็กเล็กนะครับ ซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายนิดเดียวเองเหมือนกับเราไปเล่นที่ห้างนะครับ ชั่วโมงละ 50 บาทเนี่ยฮะก็มีกิจกรรมแบบบ้านบอล มีสไลเดอร์นะครับ ใช้เวลาในนี้ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับนี่ฮะ เด็กก็จะมาเล่นกิจกรรมต่างๆกัน มีวาดภาพระบายสี มีเล่นไม้โยกมาโยกนะครับ ก็จะมีเป็นรอบๆไปรอบ4โมง5โมง6โมงแล้วแต่นะครับ เวลาจะเข้ามาพ่อแม่ก็สามารถนั่งรอ นี่ครับ แบบนั้นฮะพ่อแม่ก็นั่งรอ หรือว่าพ่อแม่อาจจะเข้ามาเพื่อ ร่วมกิจกรรมกับลูกๆก็ได้นะครับมานั่งรอข้างในก็ได้ เอาละครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ในโรงแรมอย่างที่บอกครับว่าไม่ต้องไปไหนเลยนะฮะเพราะว่าตอนเย็นๆเนี่ยก็จะมีดินเนอร์อยู่ด้านหลังผมนี้ วันนี้พาทุกคนมา join dinner กันที่ห้องอาหาร Oasis ซึ่งเป็นห้องอาหารตอนเช้านี่แหละ แต่ว่าตอนคืนเขาก็มีบุฟเฟ่ด้วยนะครับ ก็เป็นซีฟู้ดบุฟเฟ่เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันน่ากินมากแค่ไหน ตามมาเลยครับ อันนี้ที่เขาบอกว่าเป็นซีฟู้ดเนี่ยเพราะว่ามันมี ร้านซีฟู้ดอยู่ด้านนี้ครับ นี่ครับมีหอย นี่ oyster หอยนางรม หอยนางรม
รมค่ะ
อ๋อรมไฮไลท์อยู่ตรงนี้ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ นี่เป็นซีฟู้ดนะฮะ เป็นสเต็กอยู่ด้านนี้ครับ แล้วแต่ว่าจะให้เขาย่างอะไรบ้างนะครับ กุ้งย่าง กุ้งย่าง โอ้โหปลาหมึก โอ้โห หมูอบย่างนะครับ ซูชินะฮะ สามารถที่จะกินแบบไหนก็ได้ อิ่มหนำสำราญกัน ข้าวผัดกุ้งแกงเป็ดเป็ดย่าง เรามาช่วงเทศกาลกินเจมีเป็ดเจด้วย ว้าวนะครับ นี่ครับแบบไทยๆนะฮะก็มีส้มตำด้วย มูสโยเกิร์ตมะม่วงครับ คือตอนนี้น้ำลายไหลแล้ว ขออนุญาตขอตัวไปกินก่อนแล้วกัน วันนี้มีความสุขไหม
เป็นครั้งแรกที่ผมได้นอน bunk bed เลยนะ
อ๋อ
เป็นครั้งแรกที่พาเจอเพื่อนเราเล่นสวนน้ำ
ใช่
คือใน
Good night, love you, sweet dream.
ปี 2019 ครับที่ Centara Grand Mirage แห่งนี้นะครับ เป็นโรงแรมยอดนิยมครับที่คนท่องเที่ยวเขาโหวตให้กลายเป็นโรงแรมอันดับหนึ่งในเว็บไซต์ TripAdvisor นะครับในประเภทครอบครัว ซึ่งเป็นโรงแรมหรู 5 ดาวนะครับ จากมุมด้านหน้านะครับเรามาดูพื้นที่ริมระเบียงของ Family Residence Suite ของเรากันหน่อยนะครับนี่ฮะเป็นระเบียงที่มีพื้นที่ด้านข้างยื่นออกมาอีกด้วยนะครับแล้วก็สามารถจัดปาร์ตี้ได้บริเวณนี้เลยนะครับถ้าใครมีเพื่อนๆมาเยอะแยะมากมาย แนะนำเลยครับห้องนี้เป็นห้องตัวเลือกที่ดีนะครับที่เราจะสามารถมาพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็มาใช้พื้นที่ริมระเบียงแบบนี้ แล้วก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ด้านนอก ซึ่งมันช่างสบายใจได้เกินนะครับ ข้าวต้มกุ้งนะครับ อันนี้ก็เป็นโจ๊กโรตีอินเดียครับแกงผักอินเดีย จะเป็นมังสวิรัตินะครับถ้าใครต้องการส่วนด้านนี้เป็นโซนของเด็กนะครับนี่ฮะ มีจานของเด็ก แล้วก็มีขนมปังมีโยเกิร์ตนี่ครับมี hot chocolate นะครับมีกาแฟมีเครื่องดื่ม เต็มที่เลยนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นขนมปังขนมจีนน้ำยาปูเครปนะครับ สวรรค์ของคนชอบกินคอนเฟลกนะครับนี่ฮะมีให้เลือกหลากหลาย รูปแบบเลยอาหารเช้านี้เป็นความใฝ่ฝันของใครหลายคนนะครับที่เวลาเดินทางไปพักผ่อนที่โรงแรมแล้วถ้าอาหารเช้าเป็นมื้อสำคัญคุณจะทานอย่างเต็มที่และที่สำคัญคุณจะทานได้อย่างมีความสุขถ้ามีความหลากหลายแบบนี้ด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือนกับครอบครัวของพ่อมาน้ำแล้วกันนะครับ พวกเราอิ่มอร่อยกับอาหารเช้ากันไหมครับ
<laughs>
เดี๋ยว
มาเช้าวันสุดท้ายแล้วนะครับ
แล้วเราจะไปไหนกัน
เราจะไปเล่นน้ำอีกที
เล่นน้ำมาอีกแล้วนะครับเราจะเล่นน้ำมาอย่างเต็มที่ก่อนที่เราจะกลับนะครับวันนี้แต่ทำไมเราถึงอยู่เล่นน้ำกันอย่างนี้ล่ะเนี่ยเราจะกลับแล้วนะ
ใช่ เพราะเราอยากสบายก่อนกลับบ้านครับพี่
เราอยากสบายก่อนกลับบ้านที่นี่เขาสามารถที่จะ late check out ได้นะครับถึงประมาณสักเที่ยงหรือว่าบ่ายสองนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพของโรงแรมว่ามีคนเข้าพักมากน้อยแค่ไหนวันนี้ที่เรามาเป็นวันธรรมดาก็เลยทำให้มีการ late check out ได้นะครับการเข้าพักเนี่ยไม่เต็ม 100% ยังคงสามารถจัดสรรเวลาได้เขาก็จะอำนวยความสะดวกให้
อันนี้สวยมากเลยอะ
โอ้ ยิ่งใหญ่ตระการตาเหลือเกิน นี่เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ณช่วงนี้เป็นช่วงที่คนไทยต้องช่วยเหลือและก็เที่ยวเมืองไทยกันด้วยและแน่นอนครับการเที่ยวเมืองไทยในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเท่าที่เราเคยสัมผัสกับการเที่ยวประเทศไทยมาเพราะเนื่องจากว่านี่คือการเที่ยวตอนที่เราช่วยคนไทยด้วยแถมราคาพิเศษราคาค่อนข้างถูกสำหรับคนไทยผมเชื่อเหลือเกินครับว่าถ้าพวกเราช่วยกันประเทศไทยของเราจะเดินหน้าไปได้ด้วยเครื่องยนต์ที่เรียกว่าไทยช่วยไทยนั่นเองครับ We love Centara Grand Mirage!